สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทดสอบนะครับผมโหมด เอ ไอ อัจฉริยะในรุ่นอ่าในคันเร่งไฟฟ้า F1 นะครับผม อ่าหลายๆคนสงสัยว่า F อ่าโหมด เอ ไอ นะครับมันทำงานยังไงนะครับแล้วมันทำให้รถแรงยังไงบ้างนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้อธิบายเบื้องต้นก่อนก็คือ ตรงนี้มันจะเรียนรู้จากขาคันเร่งที่เราเหยียบนะครับไม่ไม่ได้เรียนรู้พฤติกรรมพฤติกรรมการขับขี่ครับผมคือคือเรียนรู้จากขาคันเร่งที่เราเหยียบนะครับ ก็คือรอบ ถ้ามันได้รอบที่ที่ที่มันแบบอ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ตอนนี้เปิด เอ ไอ อยู่นะครับ คือรอบมันมันจะไม่กระชากเกินไปนะครับผมอ่ามันเหมาะสำหรับการขับในเมืองนะครับรถจิบๆแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลอง ลองเปิดไปดูที่อ่าโหมดโหมด Super Sport ให้ดู อันนี้เป็นโหมด Super Sport นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้อ่าที่สิบห้านะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวลองออกตัวดูนะครับผม อ่าคือรอบอันนี้คือรอบมันกระชากนะครับ เวลาเราขับในเมืองนะครับ ผม เวลาเราขับในเมืองนะครับ มัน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 ก็จะควบคุมรถยากนิดนึงนะครับผม แล้วพอเรามาใช้โหมด เอ ไอ นะครับ อ่าก็คือโหมดนี้มันก็จะเรียนรู้การขับขี่นะครับผม ตรงนี้อีกอย่างดีก็คือว่ามันช่วยประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะครับผมโหมด เอ ไอ โหมดนี้นะครับ ก็คือรอบมันจะไม่ขึ้นสูงเกินไปนะครับ เพราะว่าบางทีคนเราเท้าหนัก คือเราบางคนเราเท้าหนักเท้าเบาอะไรอย่างเงี้ยอ่าเราก็จะควบคุมน้ำหนักเท้าไม่ได้นะครับ เราก็จะมีโหมดโหมด เอ ไอ เข้ามาช่วยนะครับ พออยู่ในรอบที่มันนะครับ ผมจะลองเหยียบอ่าเหยียบรอบสูงๆในโหมด เอ ไอ ให้ดูครับ เหมือนว่ากำลังจะเร่งแซงอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ามันก็จะพุ่งเหมือนกันครับผม เนี่ยก็คือก็คือ เอ ไอ กับโหมดสปอร์ตก็คือมันต่างกันตรงนี้ครับผม อ่านี่ก็ความละเอียดก็คือมี เก้าสิบเก้า ระดับเลยนะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์วิ่งให้เราเห็นว่าอ่าตอนนี้ เอ ไอ อยู่ทำงานที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับทำงานที่ระดับเท่าไหร่นะครับผม อ่ากับโหมดสปอร์ตนะครับผม อ่าตัวนี้โหมดสปอร์ตก็แรงตามสั่งเลยนะครับ ไปเลือกใช้กันได้เลยว่าชอบแบบไหนนะครับผม แต่ เอ ไอ คนใช้เยอะมากนะครับ ตอนนี้กำลังเป็น ที่นิยมกันมากเลยนะครับผม เพราะว่ามันเรียนรู้ การขับขี่เรียนรู้เรียนรู้การเหยียบน้ำหนักคันเร่งไปนะครับผม อ่า ก็ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในเพจหรือว่าช่องทาง Facebook ของผมได้นะครับ ที่อ่า เอส ที ดี ของแต่งนะครับผม S สิงคโปร์ T Thailand แล้วก็ D Dog นะครับผมแล้วก็ของแต่งภาษาไทยนะครับผม ก็ Facebook ก็เป็น เอส ที ดี ของแต่งเหมือนกันนะครับผมในนั้นก็จะลงรายละเอียดอ่าพวกของแต่งซิ่งนะครับ พวกอะไรคันเร่งไฟฟ้านะครับผม มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อลงไปนะครับผมไปเลือกดูได้เลย ผมรีวิว รีวิวแบบชัดเจนนะครับว่า เป็นแบบไหนนะครับผม ตามใจชอบเลยนะครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็รอดูว่าคลิป ใหม่ๆ ผมจะทำอะไรออกมาให้ พี่ๆได้รับชมกันดู นะครับผม ขอบคุณมากครับ